ไทยกับฝรั่งเศสค่ะนายกรัฐมนตรีวันนี้ก็เปิดทำเนียบต้อนรับนะคะเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสซึ่งถือเป็นบุคคลสำคัญมากวันนี้เปิดห้องสีม่วงตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลซึ่งก็มีพร้อมคุณอนุทินด้วยต้อนรับรัฐมนตรีสาธารณสุขของฝรั่งเศสนายตีแยรีมาตูนะคะซึ่งเป็นทูตออกเป็นทูตฝรั่งเศสประจำไทยโดยมีผู้แทนรัฐบาลของฝรั่งเศสมาด้วยภายหลังการรับมอบก็มีการมอบวัคซีนไฟเซอร์ของฝรั่งเศสนะคะให้กับไทย 3.2 ล้านโดสค่ะโดยนี่เป็นความสัมพันธ์ที่กระชับกันมากขึ้นนะคะเพื่อที่จะร่วมมือกันให้ก้าวข้ามผ่านสถานการณ์โควิดไปด้วยกันนายกรัฐมนตรียืนยันว่าไทยจะใช้ประโยชน์จากวัคซีนนี้เพื่อให้ประชาชนได้เข้าถึงอย่างเท่าเทียมและจะสนับสนุนการบริจาคให้แก่ประเทศต่างๆที่ยังต้องการเพื่อให้ทุกประเทศได้เข้าถึงวัคซีนด้วยไทยได้บริจาคแอสตราเซเนกาให้กับประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคเอเชียใต้แอฟริกาและขอบคุณในมิตรภาพที่ดีระหว่างไทยกับฝรั่งเศสกันค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆจากตึกไทยคู่ฟ้าไปดูสำนักข่าว RT รายงานโดยอ้างข้อมูลจากสำนักข่าว DPA ของเยอรมนีได้ออกมาเปิดเผยว่าตำรวจเยอรมันเนี่ยค่ะไปจับชาวเยอรมนีวัย 60 ปีจากเมืองบักเดอเบิร์กซึ่งอยู่ในเขตเยอรมันตะวันออกและพบว่าชายคนนี้ที่ไปจับพบว่าชายคนนี้ไปเข้ารับการฉีดวัคซีน 90 โดสโดยไปฉีดกระจายไปหลายพื้นที่ทั่วรัฐแซกโซนีค่ะโดยใช้เวลาหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยไปที่นู่นที่นั่นที่นี่เพื่อฉีดวัคซีนแล้วเขาเอาใบรับรองวัคซีนมาเก็บไว้เขาฉีดถึง 90 โดสแล้วสะสมใบรับรองวัคซีนจากที่ต่างๆและทำการปลอมใบรับรองนี้เพื่อเอาไปให้กับคนที่ไม่ต้องการฉีดวัคซีนแต่ต้องการใบรับรองตำรวจเนี่ยไปจับกุมหลังจากเจ้าหน้าที่ศูนย์ฉีดวัคซีนแจ้งว่าชายคนนี้เข้ารับการฉีดวัคซีนที่ศูนย์ในเมืองไอร์แลนด์เบิร์ก2 วันติดกันก็คือพลาดจนได้ค่ะกิ้งกือตกท่อไปฉีดที่เมืองเดียวกันศูนย์เดียวกัน2 วันติดกันเจ้าหน้าที่ก็เอะใจแจ้งตำรวจตำรวจเลยไปจับปุ๊บไปยึดใบรับรองวัคซีนเปล่าเนี่ยจำนวนหลายใบเลยในตัวชายคนนี้แล้วเขาถูกสอบสวนในคดีอาญาล่าสุดยังไม่ทราบแน่ชัดนะคะว่าชายวัย60 ปีคนนี้หลังฉีดวัคซีนไป90 เข็มในช่วงเวลาหลายเดือนมาเนี้ยแล้วฉีดหลายชนิดด้วยหลายยี่ห้อด้วยเขาจะ มีผลกระทบอะไรต่อร่างกายเขาบ้างอันนี้ยังไม่ทราบรู้แต่ว่าโดนจับดำเนินคดีอาญาเพราะมีใบรับรองและเอาไปขายปลอมค่ะนะคะนี่คือเหตุเกิดที่เยอรมนีเรื่องแปลกแต่จริงเกิดขึ้นแล้วค่ะเอาละไปดูเรื่องของจีนสำนักข่าวรอยเตอร์ก็มีรายงานเพิ่มเติมนี้หลังจากมีผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงสุดในรอบ2 ปีกว่า 13,000 คนนี่ตัวเลขนี้เยอะมากเลยนะคะและส่วนใหญ่ที่เซี่ยงไฮ้คือขออนุญาตเพิ่มเติมสลับอย่างนี้เมื่ออาทิตย์ก่อนหน้านั้นล็อกดาวน์เขตตะวันออกและบอกว่าวันศุกร์เนี่ยตอนบ่ายนี้ปลดตะวันออกแล้วจะล็อกเขตตะวันตกค่ะแต่ปรากฏว่าต้องล็อกหมด2ด้านเลยเพราะว่าจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นค่ะเอาละค่ะที่เมียนมาวันนี้อัตราการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนทะลุ50 ล้านโดสแล้วนะคะส่วนแคลรี่แรมนั้นจากฮ่องกงออกมาประกาศชัดเจนอย่างเป็นทางการแล้วว่าจะไม่ลงชิงตำแหน่งผู้นำฮ่องกงในสมัยที่2ค่ะที่เครมลินค่ะทำเนียบเครมลินโดยดิมิทรีเพสคอฟนั้นออกมาประกาศว่าการค้าต่างแดนของรัสเซียนั้นจะถูกใช้เงินรูเบิลเพิ่มมากขึ้นค่ะและในเพจแคทดัมนะคะวันนี้ค่ะเพจชื่อดังแคทดัมพูดถึงเรื่องคุณนารา เครปกะเทยเน็ตไอดอลสาว2ดาวโซเชียลเดินทางไปรายงานตัวเกณฑ์ทหารค่ะแล้วเธอใช้เสื้อ2ตัวตัวที่1เป็นเสื้อยืดสีขาวมีรูปนายกรัฐมนตรีที่เป็นการ์ตูนค่ะเจ้าหน้าที่บอกว่าให้เปลี่ยนเธออย่าให้เกิดเรื่องเลยนะคะเธอก็เลยไปเปลี่ยนหลังจากที่ถูกถ่ายภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เปลี่ยนเป็นชุดสีดำนะคะสีดำอย่างนี้แล้วเธอก็บอกว่ามาทำตามหน้าที่เพื่อจะได้เป็นนายกแล้วก็โดนไล่ให้ไปเปลี่ยนเสื้อไม่งั้นจะไม่เรียกชื่อให้เข้ารับการเกณฑ์ทหารเธอก็บอกว่าเธอมีเสื้อสำรองแล้วเธอก็เปลี่ยนเสื้อก็ได้เป็นข่าวไปนะคะและแฟนคลับร่วมกันยินดีในเพจที่ชื่อว่าฟีดค่ะได้รายงานเรื่องราวของมอริสเคแฟนคลับร่วมกันยินดีมอริสเคเจอหน้าพ่อครั้งแรกในรอบ57 ปีจัดงานฉลองวันเกิดให้กับพ่อซึ่งมีวัย 83 ปีที่สหรัฐอเมริกาค่ะนะคะคือคุณมอริสเคเนี่ยต้องเดินทางหลายหลายหลายเครื่องเลยล่ะค่ะจับหลายเครื่องจนทั้งตกเครื่องอยู่รอบนึงแล้วก็เดินทางไปหาพ่อประเด็นสำคัญก็คือว่า คือข้อมูลเรื่องพ่อเนี่ยจะไม่มีเลยแต่เขาไปเจอหน่วยงานค่ะเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวกับเรื่องการติดตามหา ทหารที่เคยไปรบในต่างประเทศ หน่วยงานนี้เป็นตัวหน่วยงานที่ติดตามหาลูกครึ่งสหรัฐเนี่ยมาช้านานละแล้วล่าสุดเขามีนวัตกรรมก็คือน้ำลายค่ะ เอาน้ำลายใส่ลงไปมอริสเคก็ทำก็น้ำลายใส่ลงไปแล้วส่งน้ำลายไปให้ศูนย์ที่เรียกว่าศูนย์กลาง DNA จัดตั้งโดยทหารสหรัฐค่ะแล้วก็เอา DNA วิธีตามหาคือต้องมี DNA kit ค่ะที่ชื่อว่า Ancestry DNA แล้วมีหลอดแก้วมีน้ำยาเอาน้ำลายตัวเองใส่ในหลอดแก้วผสมน้ำยาใส่ซองส่งไปรษณีย์ไปสหรัฐแล้วเขาก็จะไปตามหาให้จนเอา DNA นั้นไปเจอแล้วเป๊ะคือไม่ต้องตรวจ DNA ได้เจอหน้ากันที่เหมือนกันเปียบค่ะคุณพ่อชื่อว่าอิซายโรเบิร์ตค่ะเจอหน้าครั้งแรกร่วมงานแบบทำงานวันเกิดให้พ่อเลย83 ปีแล้วถ่ายรูปออกมานี่โอ้โห คือหน้าเหมือนพ่อเหลือเกินเนี่ยค่ะเป๊ะไหมคะ ทุกคนแบบดีใจมากกับพี่มอริสเคค่ะได้เจอหน้าพ่อครั้งแรกในรอบ57 ปีพักกันก่อนค่ะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าค่ะ